สวัสดีครับที่นี่ร้านดีเจริญยนต์นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับร้านตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสายสองบางแคกรุงเทพครับ ร้านเราไม่มีสาขานะครับมีที่นี่ที่เดียวพุทธมณฑลสายสอง วันนี้มีรถใหม่มาอัปเดตแนะนำนะครับ ร้านเรามีรถเกือบทุกค่ายเกือบทุกรุ่นเกือบทุกยี่ห้อนะครับทะเบียนแท้ทุกคัน ท่านใดหาอยู่ลองมาดูได้นะครับ หรือดูสามารถดูรายละเอียดที่หน้าเว็บได้ ดับเบิลยู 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 ดอท dbigbike ดอท คอม จำชื่อเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google นะครับ ค้นหาคำว่า Big Bike มือสอง หรือ Big Bike เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ครับโดยปกติ ร้านเราจะอยู่ top five นะครับ ของ Google ร้านดีเจริญยนต์ วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำในตัว คันนี้นะครับ Triumph Tiger XRx นะครับ ตัวนี้รถปี สองพันสิบหก นะครับรถยังไม่ถึงปี บอกเลยว่า ไม่ค่อยมีมาบ่อยๆนะครับเจ้า Triumph เนี่ยด้วยที่ว่าในตลาดมือสองอ่ะอาจจะยังไม่ค่อยเห็นเยอะเพราะว่าช่วงรถล็อตก่อนหน้าเนี่ยราคาป้ายแดงค่อนข้างจะสูง แต่เชื่อกระแส Triumph ช่วงนี้ค่อนข้างจะ คนเล็กหามหาเยอะนะครับด้วยว่าราคาป้ายแดงมันปรับลงมา แต่เขาก็เพิ่งปรับมาไม่นานนะครับทำให้มือสองเนี่ยเพิ่งจะเริ่มมียอดจองถล่มทลายเลยช่วงนี้แต่ก็ยังไม่เริ่มส่งมอบกันมือสองเลยยังไม่ค่อยมีกันนะครับ มันก็มีหลุดมาบ้างอย่าง Triumph หรือพวก Thruxton หรือว่า Bonneville พวก ที ร้อยที่มาออกมาก่อนหน้านี้ที่เขาปรับเป็นราคาใหม่แล้วนะครับมือสอง อ่าวันนี้มาพูดในตัวนี้นะครับ Tiger Tiger นี่ก็คือจะเป็นรถ touring ของเจ้าของค่าย Triumph นะครับสัญชาติอังกฤษ รถเนี่ยเขาเรียกทรง Dual Purpose คือเป็นรถที่ท่านั่งนั่งตรงนะครับ control ง่ายขับสบายครับเหมาะ เหมาะทุกอย่างถามว่าเหมาะไม่นะบอกเอ้ย Triumph เอ้ยสไตล์ touring นี้ต้องวิ่งต่างจังหวัดอย่างเดียวหรือเปล่าส่วนตัวผมมองว่าวิ่งในเมืองก็ไม่ได้มันคันใหญ่ก็จริงแต่ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดนะครับ เพราะว่าด้วยท่านั่งกับทรงมันที่ทำออกมาค่อนข้างที่ค่อนข้างจะ control ง่าย แล้วส่วนตัวเจ้าตัว Triumph Tiger ตัวนี้เนี่ย XRX มาพร้อมกับ gel seat นะครับ เอาว่านั่งกันนุ่มๆเลย เบาะที่เห็นเนี่ย อีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบใจตัวนี้เลย เอาใจคนไซส์เอเชียนะครับส่วนสูงอย่างตัวผมเองเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เห็นไหมครับเบาะตัว Triumph Tiger ตัวนี้มันสามารถปรับระดับได้หลายระดับเลยนะครับเมื่อกี้ผมลองเล่นดูตัวตำแหน่งเนี่ยอันนี้คือ low seat ต่ำปรับต่ำสุดเลยนะครับ แล้วผมลองไปคร่อมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขาถึงสองข้างส้นเกือบถึงพื้นเลยนะครับ เอาว่าขี่แล้วรู้สึกว่าเออผมมาชอบเลยเพราะในบรรดาทรง Dual Purpose เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Versys หกห้าศูนย์เลยพวก F แปดร้อย จี เอส หรือว่า Multi เนี่ยจะมีอาการค่อนข้างเขย่งหน่อย สำหรับผมนะแต่โอเคถ้าส่วนสูงไม่ใช่ปัญหาก็ไม่มีปัญหาแล้วครับแต่ตัวเนี้ยผมว่ามันก็มีหลายคนหลายท่านแหละที่ติดปัญหาตรงนี้เยอะ ทำให้รู้สึกว่ารถทรงเนี้ย จะ ไม่ค่อยอยากขี่กันเท่าไหร่ด้วยที่ว่ามันสูงแล้วมันขนาดคันมันค่อนข้างใหญ่ แต่ด้วยที่ตัวเนี้ยเจ้า Tiger เนี่ยสามารถปรับ low seat ได้เห็นไหมครับ และเป็นเบาะ gel seat อีกซึ่งเวลาเราเราลงไปนั่งเนี่ย เราจะมันจะต่ำมากๆเลยเอาว่าขาถึงพื้นแบบสบายเลยครับ มันเลยทำให้รู้สึกว่าวิ่งต่างจังหวัดไอ้ทรงเนี่ยสบายอยู่แล้วแต่ถามว่าวิ่งในเมืองก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันลำบาก เพราะว่าขาเราถึงสองข้างนะครับวิ่งในเมืองรถติดติดประคองอะไรมันก็ง่ายสำหรับไซส์เอเชียอย่างเราเรา อ่าไม่ใช่อย่างเราอาจจะอย่างผมเป็นคนเดียวก็ได้ <laughs> ตัวรถนะครับ Triumph มาพร้อมกับเครื่อง แปดร้อย ซีซี ตัวนี้ครับมันจะมีเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ที่เป็นตัวใหญ่นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง แปดร้อย นะครับโมเดลเพิ่งออกมาไม่นานนะครับตัวนี้ตัวรถเป็นปี สองพันสิบหก จะมีออกมาเยอะมาก เอ็ก อาร์ เอ็ก อาร์ เอ็กซ์ เอ็ก อาร์ ซี อะไรเต็มไปหมด ออปชั่นบอกตรงผมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับเคยผ่านๆมือมาบ้างหลายคัน แต่ตัวนี้ขอพูดแค่ในส่วนของ เอ็ก อาร์ ซี เอ้ย XRX ตัวนี้นะครับ XRX มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ มี Cruise Control และตัวนี้เอกลักษณ์ของ Triumph เลยนะครับ ตั้งแต่สมัย Street Triple ตัวยุค สมัยรถนำเข้าที่ฮือฮาฮือฮานะครับ เอกลักษณ์ของ Triumph เลยเนี่ยรถอังกฤษตัวนี้ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบเรียงนะครับ ไม่สองไม่ใช่เป็นสองสูบหรือไม่ใช่เป็นสี่สูบนะครับเครื่องยนต์จะเป็นสามสูบ เอกลักษณ์ของ Triumph ตัวที่เครื่องบล็อกสามสูบเนี่ยที่เราเห็นบ่อยๆเนี่ยก็คือจะเห็นอยู่ใน Speed Triple นะครับ กับตัว Tiger ที่จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ มันจะได้เอกลักษณ์ของ Triumph เครื่องมันจะเสียงหวานเลยนะครับ ด้วยความที่ว่า ปกติถ้าสูบเยอะจะไปเห็นนั่นสี่สูบหรือไม่ก็สองสูบสองสูบอาจจะเป็นสองสูบ V สองสูบ L Twin หรือหลังๆเนี่ยที่จะเห็นมาบ่อยก็คือเป็นสองสูบขึ้นคู่เลยนะครับอย่างเหมือนพวก เอฟ แปดร้อย หรือพวก อี อาร์ หก เอ็น นะครับที่เป็นจะเป็นสองสูบขึ้นคู่ ไอ้สองสูบเรียง วางเรียงนะครับแต่ตัวนี้คือเป็นสามสูบวางเรียง เดี๋ยวผมเบิ้ลเครื่องให้ฟังนะครับ เอกลักษณ์ของ Triumph นะครับ สามสูบเรียงเสียงไม่เปลี่ยนเลย ผมเคยขับตัว Triple R ตัวเก่านะครับ ช่วงนั้นรถจะเป็นรถนำเข้า เอาว่าเสียงก็อารมณ์เนี่ยครับมันจะมีวิววิววิวหน่อยๆ ขับค่อนข้างจะโอเคนะครับผมว่า ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบเลยแหละ มันจะได้ความนุ่มนวลของการที่ว่ามันมีสามสูบ แต่มันได้แรงบิด ของรถสูบน้อยนะครับ ตัวนี้ เจ้าตัวรถเนี่ยเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะครับ Triumph ก็คือมีเรื่องของโหมดจะคล้ายๆอารมณ์น่าจะเหมือนของ Ducati ครับ อ่ายังไงผมขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวสตาร์ทไว้ก่อนก็ได้โหมดเนี่ย ตัวรถมี เอ บี เอส เป็นพื้นฐานรถอยู่แล้วนะครับ เนี่ยหน้าปัดก็มีบอกวัดรอบเป็นเข็มนะครับด้านซ้ายก็คือจะเป็นพวกบอกทั่วไปมันจะมีเรื่องของโหมดตัว M ตัวนี้ไหมครับ M ตอนนี้จะมีโหมด Off Road Rider Rider นี่ถ้าผมจะไม่ผิดมันจะเป็นเหมือนให้เรา custom เองนะครับว่าระดับ เอ บี เอส เท่าไหร่ Engine เท่าไหร่อะไรยังไง กับ Road Road นี่ก็คือ traction traction control นี่มาเต็มเลยเอาว่าวิ่งบนถนนคือมาถึงเปิดคันเร่งสุดไปได้เลยไม่ต้องกลัวล้อหลังสลิปนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างไอ้เจ้าตัว off road เนี่ย off road traction control มันอาจจะมีให้เขาเรียกว่าอะไรครับ ล้อหลังให้สลิปได้หน่อยๆเวลาจังหวะเราตะกุยนะครับไม่ใช่ว่า เออาตัดเออาตัดอย่างเดียวส่วนไหนถ้าวิ่งบนถนนก็จะปรับเป็น road ไปครับ คือมันจะมีระบบ traction control ควบคุม ล้อหลังการล้อหลังสลิปนะครับ แล้วก็มีเรื่องของโหมด cruise control นะครับอยู่ตำแหน่งมือขวานี้ แล้วฝั่งนี้มันก็จะเป็นพวกหน้าปัดไอตัวแผงควบคุมก็ปกตินะครับไฟสูงแล้วก็ I นี่คือเป็นพวกปรับดูนู่นดูนี่ดูรถ อะไรต่างๆนะครับ อัตราการกินน้ำมันเนี่ยเลขไมล์เท่าไหร่ มีบอกอุณหภูมิความร้อนอุณหภูมิไอ้ไม่แล้วก็มีบอกระดับน้ำมันนะครับ แล้วก็อุณหภูมิแอร์ air intake ที่เข้ามานะครับแอร์ไอตัวแอร์ภายนอกไม่ใช่ air intake ไอตัวแอร์ภายนอกนะครับตอนนี้ สามสิบสี่จุดห้า องศา โดยรวมก็ โอเคครับตัวรถ แล้วก็ชิลสไลด์ปรับได้นะครับแต่มันจะไม่ได้ปรับดึงขึ้นดึงลงอาจจะต้องลงมาหมุนนะครับหมุนซ้ายขวามันจะมีน็อตตรงนี้หมุนซ้ายขวา ส่วนตัวแล้วผมว่าการดีไซน์ออกมาก็ค่อนข้างโอเคนะครับ สไตล์ Dual Purpose ขับง่ายรถไม่ค่อยสูง แต่ถ้าปรับเป็น High Seat เป็นตำแหน่งสูงเนี่ยก็สูงเลยทีนะสูงเอาเรื่องเลยนะครับสูงขาไม่ถึงอะว่ากันตามจริง ซึ่งมันก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้หลายกลุ่มอะครับ ลูกค้าขาสั้นขายาว อ่าเรื่องของแต่งนะครับตัวนี้มี crash bar นะครับเอาว่ามากันจัดเต็มเลยร้อยไปร้อยมาเนี่ยซ้ายขวาระยงระยางเต็มไปหมด แล้วก็ตัวนี้ มีขาตั้งคู่ด้วยนะครับขาตั้งคู่จะอยู่ตำแหน่งนี้แต่ ผมส่วนตัวมีติดเรื่องขาตั้งคู่นิดนึง Triumph เนี่ยตระกูล Tiger แปดร้อยเนี่ยเป็นรุ่นเดียวเลยนะที่ผมไม่สามารถขึ้นขาตั้งคู่ด้วยคนเดียวได้ เหมือนจุดวางขาตั้งผมว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับพวกตระกูล จี เอส ที่ว่าใหญ่ๆคันใหญ่ๆเนี่ยผมยังขึ้นขาตั้งคนเดียวได้นะ Multi ก็ขึ้นได้ แต่ Tiger แปดร้อยนี่ บอกตรงจนปัญญาจริงๆมันเหมือนจุดช่วงที่จะยกขึ้นมามันไม่ไหวครับต้องมีคนช่วยดันขึ้นอีกนิดนึงผมถึงจะขึ้นขาตั้งคู่ได้นะครับ นอกนั้นแล้วก็ของแต่งโดยรวมรถเดิมๆนะครับแต่ท่อนี่มีผ่ามาหน่อยเสียงมันเลยอัดไม่ดังมากเท่าไหร่นะครับกำลังนุ่มกำลังเพาะ แล้วก็คันนี้มีกระเป๋ากีวีมาให้ด้วย กระเป๋าหลัง สามารถถอดได้นะครับข้างล่าง ก็โดยรวมก็พร้อมๆแหละเอาว่าเอาไปออกทริปออกอะไร หาปี๊บข้างใส่หน่อยหล่อเลย ส่วนตัวร้อนการขับขี่รถผมว่าเป็นรถที่ control ง่ายนะครับแต่ด้วยความเป็น dual post สไตล์นี้มันขับง่ายอยู่แล้วครับ ถ้านั่งตรง control อะไรก็ขับสบาย ใช้ในเมืองก็ดี วิ่งออกทริปก็ดีนะครับ ก็ว่ายังไงวันนี้ ขออนุญาตแนะนำเท่านี้ก่อน และเดี๋ยววันหน้ามีรถดีๆอะไรไงผมมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เบื้องต้นฝากติดตาม Subscribe YouTube Channel dbigbike นี้ด้วยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย แล้วก็ร้านดีเจริญยนต์นะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสายสองนะครับบางแคกรุงเทพ รายละเอียดเรื่องราคาตารางผ่อนหรืออะไรก็ตามที่ท่านอยากทราบหน้าเว็บเราลงไว้หมดนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท dbigbike ดอท คอม จำชื่อเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google นะครับ ค้นหาคำว่า Big Bike มือสอง หรือคำว่า Big Bike เป็นภาษาอังกฤษครับ B I G B I K E ท่านจะเจอร้านดีเจริญยนต์โดยปกติจะอยู่ top five นะครับของ Google Index เบื้องต้นท่านได้หารถบิ๊กไบค์มือสองอยู่มาเข้ามาดูได้นะครับเรามีเกือบทุกค่ายทุกยี่ห้อ และเดี๋ยวยังไงวันหน้ารถใหม่ๆอัปเดตแต่ผมทยอยลงเรื่อยๆนะครับ เบื้องต้นก็ยังไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ